มิตซูบิชิ เอาท์แลนเดอร์ PHEV Model 2019 รถยนต์แบบ crossover รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานเจนีวามอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา โดยจุดเด่นของรถรุ่นนี้มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน คือข้อแรกเป็นรถยนต์แบบ 5 ประตู 5 ที่นั่ง จึงเหมาะกับการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ข้อ 2 เป็นรถที่ใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทุกสภาพถนน และเป็นรถแบบ ปลั๊ก-อิน ไฮบริด ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าแบบ 100% สำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV 2019 ที่สื่อมวลชนไทยได้ไปร่วมทดลองขับณเมืองมาเซย์ประเทศฝรั่งเศสในครั้งนี้ นอกจากปรับรูปโฉมภายนอกใหม่แล้ว ในส่วนของขุมพลังยังได้รับการอัปเกรดให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น โดยเปลี่ยนขนาดของเครื่องยนต์เบนซิน จากเดิม 2.0 ลิตร มาเป็น 2.4 ลิตร ทำให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้น 14 ตัว กับแรงบิดเพิ่มขึ้น 21 นิวตันเมตร ตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและมอเตอร์ล้อหลังปรับกำลังเพิ่มขึ้น 10% และอัปเกรดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากขนาด 12 กิโลวัตต์ เป็น 13.8 กิโลวัตต์ ทำให้ Outlander PHEV รุ่นปี 2019 มีความเร็วสูงสุดในโหมด EV นั่นเองค่ะ ในการขับมีโหมดให้เลือกอยู่ 5 รูปแบบ คือโหมดปกติที่ใช้กำลังจากเครื่องยนต์ หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อส่งกระแสไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ แล้วจึงส่งไฟจากแบตเตอรี่ไปขับเคลื่อนมอเตอร์ที่ล้อหน้าและมอเตอร์ล้อหลัง เมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วที่สูงกว่า 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเครื่องยนต์จึงจะเข้ามาทำหน้าที่หลักในการส่งกำลังให้รถวิ่งแทนนั่นเองค่ะ ส่วนในอีก 4 โหมดที่เหลือคือโหมด EV ที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% โหมดสปอร์ตที่จะช่วยทำให้รถมีอัตราเร่งแซงที่ว่องไวขึ้น โหมดขับเคลื่อน 4 ล้อที่กระจายแรงบิดไปยังล้อทั้ง 4 อย่างเท่าๆกัน ซึ่งเหมาะสำหรับการวิ่งตะลุยไปบนเส้นทางที่เป็นโคลนเลนหิมะและน้ำแข็ง โหมด Safe Charge ที่จะเน้นการเก็บรักษากำลังไฟฟ้า และชาร์จพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่อย่างรวดเร็ว เพื่อนำไปใช้ในบางสถานที่ ซึ่งไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องยนต์ อาทิในเขตเมืองที่ต้องการลดมลพิษทางอากาศ หรือลานจอดรถชั้นใต้ดินเป็นต้นค่ะสำหรับในยุโรปกำหนดการขาย Mitsubishi Outlander PHEV Model 2019 นั้นเริ่มในช่วงเดือนกันยายนนี้ ส่วนบ้านเราแม้ทาง Mitsubishi จะยังไม่มีแผนที่ชัดเจนในการนำรถแบบ Plug-in Hybrid เข้ามาจำหน่าย แต่การได้ไปร่วมทดลองขับ Outlander ในครั้งนี้ ก็เป็นเสมือนการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของ Mitsubishi ทั้งในด้านเทคโนโลยีการผลิต และการจำหน่ายรถแบบ Plug-in Hybrid รุ่นอื่นๆ ที่เหมาะสำหรับประเทศไทยในอนาคตค่ะ